สื่อมัลติมีเดีย ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เบื้องต้น ก่อนจะไปรับความรู้เรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ สแกนได้เลยค่ะ เนื้อหาความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เบื้องต้น คอมพิวเตอร์เบื้องต้น มาเริ่มกันเลยค่ะ คอมพิวเตอร์คือเครื่องคำนวณในรูปของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรับข้อมูลและคำสั่งผ่านอุปกรณ์รับข้อมูล แล้วนำข้อมูลและคำสั่งนั้นไปประมวลผลด้วยหน่วยประมวลผลเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ และแสดงผลผ่านอุปกรณ์แสดงผลค่ะ การทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ 1. การรับข้อมูลและคำสั่ง ได้แก่ เมาส์ คีย์บอร์ด สแกนเนอร์ ไมโครโฟน 2. การประมวลผล ได้แก่ CPU 3. การแสดงผล ได้แก่ จอภาพ เครื่องพิมพ์ ลำโพง 4. การเก็บข้อมูล ได้แก่ ฮาร์ดดิสก์ ฟลอปปี้ดิสก์ CD-ROM ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์กันค่ะ ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ได้แก่ มอนิเตอร์ คอมพิวเตอร์เคส คีย์บอร์ด เมาส์ โมเด็ม ปรินเตอร์ และสแกนเนอร์ค่ะ ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์เป็นส่วนประกอบของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ เช่น ไมโครโปรเซสเซอร์ หน่วยความจำ อุปกรณ์เก็บข้อมูล อุปกรณ์รับข้อมูล และอุปกรณ์แสดงผลข้อมูลค่ะ ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์คือชุดคำสั่งหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เขียนขึ้นด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ เพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามลำดับขั้นตอน การที่คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เราต้องการอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่นั้นจึงขึ้นกับซอฟต์แวร์ที่สนับสนุนการทำงานค่ะ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ได้แก่ 1. ซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการ ซอฟต์แวร์ระบบ โปรแกรมที่ทำหน้าที่ประสานการทำงาน ติดต่อการทำงาน ระหว่างซอฟต์แวร์กับซอฟต์แวร์ประยุกต์ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถใช้งานซอฟต์แวร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำหน้าที่ในการจัดการระบบ ดูแลรักษาเครื่อง การแปลภาษาระดับต่ำหรือภาษาระดับสูงให้เป็นภาษาเครื่อง 1. ระบบปฏิบัติการ หมายถึงชุดโปรแกรมที่อยู่ระหว่างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ประยุกต์ มีหน้าที่ควบคุมการปฏิบัติงานของฮาร์ดแวร์ และสนับสนุนคำสั่งค่ะ 2. Utility เป็นโปรแกรมที่ทำหน้าที่เพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องคอมพิวเตอร์ ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานง่ายและเร็วขึ้นค่ะ ตัวอย่างโปรแกรมนะคะ 3. Device Driver เป็นโปรแกรมที่ทำหน้าที่ติดต่อกับคอมพิวเตอร์ในส่วนการรับเข้าและการส่งออกของแต่ละอุปกรณ์ ได้แก่ ไดรเวอร์สำหรับเมาส์ ไดรเวอร์สำหรับคีย์บอร์ด ไดรเวอร์สำหรับการใช้ USB ไดรเวอร์สำหรับเครื่องพิมพ์ค่ะ และ 4. ตัวแปลภาษา ได้แก่ 1. Assembler เป็นตัวแปลภาษาระดับต่ำให้เป็นภาษาเครื่อง 2. Interpreter เป็นตัวแปลภาษาระดับสูงให้เป็นภาษาเครื่อง โดยแปลทีละบรรทัดคำสั่ง 3. Compiler เป็นตัวแปลภาษาระดับสูงให้เป็นภาษาเครื่อง โดยแปลทั้งโปรแกรมทีเดียวค่ะ 2. ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ประยุกต์เป็นซอฟต์แวร์ที่พัฒนาขึ้น เพื่อประยุกต์ใช้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน และสามารถนำมาใช้ประโยชน์กับงานเฉพาะอย่างหรือเฉพาะด้าน โดยซอฟต์แวร์ประยุกต์นั้นจำเป็นต้องทำงานภายใต้สภาพแวดล้อมของซอฟต์แวร์ระบบ ดังนั้นซอฟต์แวร์ประยุกต์จึงได้รับความนิยมใช้งานอย่างแพร่หลายในทุกวงการค่ะ ได้แก่ 1. ซอฟต์แวร์สำหรับงานทั่วไปหรือซอฟต์แวร์สำเร็จรูป ได้แก่ ซอฟต์แวร์ประมวลผลคำ ซอฟต์แวร์ตารางทำงาน ซอฟต์แวร์นำเสนอ และซอฟต์แวร์จัดการด้านกราฟิกและมัลติมีเดียค่ะ 2. ซอฟต์แวร์สำหรับงานด้านเฉพาะ ได้แก่ ซอฟต์แวร์สำหรับงานธุรกิจ ซอฟต์แวร์ระบบด้านบัญชี ซอฟต์แวร์ระบบด้านงานจัดจำหน่าย ซอฟต์แวร์ระบบด้านในงานโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ สำหรับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็จบแล้วค่ะ ต่อไปเรามาเล่นเกมบำรุงสมองท้ายบทเรียนกันนะคะ เชิญสแกนได้เลยค่ะ